กลับเข้าสู่รายการอีสานวันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะพาไปติดตามข่าวกันที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามมอบนโยบายและแนวทางในการปฏิบัติราชการ แก่หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันและผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอบรบือค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม โดยนายชุมพิษเตชะรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนายกองเอกเสนีมโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ปลัดจังหวัดมหาสารคาม และหัวหน้าส่วนราชการค่ะร่วมกันลงพื้นที่ในการพบปะพร้อมมอบนโยบาย และแนวทางการปฏิบัติราชการค่ะให้แก่ผู้บริหารข้าราชการ เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะในพื้นที่อำเภอบรบือ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการทำงานของภาคราชการในระดับพื้นที่ให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยค่ะ
โดยทางด้านของนายสนองมาลัยขวัญครับนายอำเภอมหาสารคาม ได้นำเสนอข้อมูลพื้นฐานของอำเภอ ผลการปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และสภาพปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่อำเภอบรบือครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านของขยะมูลฝอยในเขตชุมชนเมือง ปัญหาน้ำเสีย ปัญหาทางด้านของสาธารณภัย หรือแม้กระทั่งอุทกภัยเองนะครับ และปัญหาหลักก็คือปัญหายาเสพติดด้วยครับ
ค่ะทั้งนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็ได้มอบแนวทางและนโยบายการปฏิบัติราชการ นอกจากเป็นการสร้างความเข้าใจร่วมกันในระดับจังหวัดอำเภอ และก็ท้องถิ่นแล้วนะคะ ก็ยังเป็นการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ ให้แก่ข้าราชการที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ในการขับเคลื่อนนโยบายอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นรูปธรรม เพื่อประชาชนนะคะของจังหวัดมหาสารคามด้วยนั่นเองค่ะ
นี่แหละครับในช่วงนี้จังหวัดมหาสารคามทางผู้ว่าเองนะครับรวมถึงทางคณะก็จะเดินทางไปแต่ละอำเภอนะครับเพื่อที่จะวางแผนแล้วก็พูดคุยถึงทิศทางนโยบายในการบริหารจัดการในแต่ละพื้นที่นะครับซึ่งจังหวัดมหาสารคามเองก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการที่จะพัฒนาเมืองให้ก้าวไกลไปมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆ
ค่ะ